ที่รักกันจริงทำไม่ได้และถ้าไม่ใช่คนจริงๆทำไม่ได้นะครับที่บอกให้ตำรวจไปช่องไหนก็ไปนะถือว่ามีน้ำใจสุดยอดแล้วนะ ช่องสาววันกกอกนะสาววันกกอก ถ้าผมรู้ว่าไปช่องไหนแสดงว่าท่านต้องได้ทำแน่นอน
จากไหนครับ
เพราะผมจะไม่ได้ไปเพราะผมไม่ค่อย
ร้านโชคอำนวย
แล้วก็ผมตอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา บ้านลุงพลกันนะคะ
ร้านโชคอำนวยก่อสร้างเหรอครับ
ถ้าบอกว่าให้รับให้ไปช่วยไปเลยนะ ถ้าบอกให้โอนเงินให้อย่าโอนเงินเลยค่ะ เพราะผมหน้าตาดีนะคนชอบผมเสน่ห์ด้วย อุ้ยผมแอบมองมาด้วยนะ
นี่คือเงินจำนวนนะครับ10,000 บาทนะครับจากร้านโชคอำนวยนะครับวัสดุก่อสร้างนะครับ ตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ครับ258 534 534 นะครับ ขอบคุณท่านมากนะครับ
ก็ถ่ายวิดีโอ
โชคอำนวยวัสดุก่อสร้างนะครับ
ดูในกล้องดูในกล้อง
นะครับ
วันนี้นะคะ ผ้าไหมน้องผ้าไหมพามาบ้านลุงพลนะคะ
เบอร์ฝากด้วยนะครับ ดอนมี FC ชาวสวนบินได้มาจากนครศรีธรรมราช วันนี้โชคดีมากครับผมดอนมี FC มาจากนครศรีธรรมราชผมมาจากปากใต้ผม FC ลุงพลครับผมดอนมี FC ชาวสวนบินได้โควิดบินได้เฟซกูบินได้ นายกบินได้
ฝากอัลบั้มเลย
ฝากอัลบั้มด้วยครับผมเนี่ย ดูทาง YouTube ครับผมนี่ลุงพลมอบเสื้อให้ลุงพลโดยเฉพาะเลยครับผม FC รอตั้งแต่9โมงเช้าครับผม
วันนี้27ป่ะ
9โมงเช้า โอ้โหลุงพลยังหล่อเหมือนเดิมครับผม ลุงพลยังหล่อเหมือนเดิมสุดยอดจริง นี่ ตัวจริงเสียงจริงชาวสวนมิได้ดอนบี FC ขอมอบให้ลุงพลหนึ่งตัวครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับผมโอ้โห นี่นะครับดอนบี FC ฝากด้วยครับเดินทางมาเกือบ 2,000 กิโลครับผม
9 โมง
นครศรีธรรมราชชาวสวนชื่อเพลงครับผม ช่องดอนบี FC ครับผม ขอบคุณลุงพลครับผมครับสวัสดีครับ สุดยอดครับโอเคครับ
ช่องยูทูบทั้งยูทูบทั้งเฟซ
เฟซบุ๊กเลย2อย่างครับผม2อย่างมี2อย่างเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบ
บินมันนะครับ
บินมันครับผมบินมัน
สงสัยตั้งแต่เช้าแล้ว9 โมงเช้าเดินไปเดินมาคือใครเนาะ
อย่าลืมฝากกาแฟกกอกด้วยสุดยอดต้อนรับอย่างดีมากเลยครับผมโอ้โหสุดยอดจริงหมู่บ้านกกอกมีแต่คนมีน้ำใจทั้งนั้นสุดยอด
โอ้โห
เยี่ยมจริง
งานลุงพลผ้าป่าเลยเป็นไงครับสุดยอดเลย
ๆสุดยอดเลยนี่
เฮ้ยไม่ได้ให้คนเหรอ เอาให้
ที่เหลือ
ให้
มาร่วมสร้าง
ให้กลับให้เขา100เนาะ
ใช่ครับ
ให้ค่าธรรมเนียมเขา100ที่เหลือ อันนี้ก็เป็นจากคุณออนอุมานะครับ หลังจากวันนี้ที่เรานั่งทานก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ คุณออนอุมานะครับ ก็ได้ร่วมสมทบนะครับ สร้างปู่ปาริจิตนะครับ นาคราชนะครับ เป็นจำนวนเงิน 820 บาทนะครับ
สาธุ
ค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะที่เขาเลี้ยงเป็นเจ้าภาพให้เราเนาะ
วันนี้เขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะลงทำบุญต่อครับ
คุณช่องจ่าอาร์ตด้วยนะครับที่เป็นสะพานบุญนะครับ